เบิ่งแต่รูปผู้สาวอ้ายผ่านจอมือถือ นับวันนับมื้อ นับจนนิ้วสิกิ่วแล้วนะ สถานการณ์ยังกีดยังกันเลื่อนวันสัญญา พอแห้งแล้วละเด้น้องลา ใจคนท่ามันจอยมันพร้อม ซ้อมแต่แก้มแนมแต่หน้าเป็นตาฮักหลาย อาบน้ำแล้วใหม่ๆกรุ่นผมเรือนกายเจ้าคงสิหอม เบิ่งวิดีโอคอลได้เห็นได้ยินแต่ไรกลิ่นดมดอม จูบจอมือถือมอมมอมรอท่ามือพร้อมจักสิแม่นมื้อใด ได้แต่กอดทิพย์ได้แต่กอดทิพย์ได้แต่กอดทิพย์ เขี่ยเบิ่งรูปสมัยแรกจีบก็สมมุติเอาว่ากอดแบบใด ในโลกความจริงยังกอดหนี้สินกอดความเดียวดาย ถูกขังในกลางเมืองใหญ่ยังเมื่อบ่ได้เจ้านายเพิ่นว่า ใจคิดฮอดบืนให้รอดไปฮอดวันนั้น อยากเมื่อเอารางวัลเมื่อเฮาพบกันจงไว้ให้แน่นะ ย้านคนลอยยามใส ย้านแท้เดยามอยู่ห่างตา กอดทิพย์ไปก่อนเด้อลาแล้วอ้ายสิมา กอดนางจริงๆได้แต่กอดทิพย์ได้แต่กอดทิพย์ได้แต่กอดทิพย์ เขี่ยเบิ่งรูปสมัยแรกจีบก็สมมุติเอาว่ากอดแบบใด ในโลกความจริงยังกอดหนี้สินกอดความเดียวดาย ถูกขังในกลางเมืองใหญ่ยังเมื่อบ่ได้เจ้านายเพิ่นว่า บอกใจคิดฮอดบืนให้รอดไปฮอดวันนั้น อยากเมื่อเอารางวัลเมื่อเฮาพบกันจงไว้ให้แน่นะ ย้านคนลอยยามใส ย้านแท้เดยามอยู่ห่างตา กอดทิพย์ไปก่อนเด้อลาแล้วอ้ายสิพา ความคิดฮอด มากอดคักคัก